ที่ประเทศสหรัฐมีคำเตือนเรื่องการใช้วัคซีนโควิด สิบเก้า ค่ะ สำนักงานอาหารและยาสหรัฐหรือ เอฟ ดี เอ จำกัดการใช้วัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัท จอห์นสัน แอนด์ จอห์นสัน หลังจากพบว่าอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดอุดตันและกล้ามเนื้ออ่อนแรงหลังจากได้รับวัคซีน ถึงแม้ว่าอาการข้างเคียงดังกล่าวจะเกิดขึ้นได้ยากก็ตาม เอฟ ดี เอ ระบุว่าวัคซีนดังกล่าวยังอนุญาตให้ใช้ได้กับผู้ที่มีอาการแพ้วัคซีนโควิด สิบเก้า ตัวอื่นๆ และไม่สามารถรับวัคซีนเพิ่มได้อีก หรือตามการร้องขอของผู้รับวัคซีน เนื่องจากคำนึงเรื่องความปลอดภัย มีรายงานพบปัญหาการเกิดลิ่มเลือดอุดตันในผู้รับวัคซีน จอห์นสัน แอนด์ จอห์นสัน ครั้งแรกในสหรัฐเมื่อกลางปีที่แล้ว ซึ่งเป็นปัญหาเดียวกับที่เกิดขึ้นกับผู้รับวัคซีนของ แอสตราเซเนกา ในประเทศอื่นๆด้วย พายุทรายพัดถล่มหลายพื้นที่ของอิรักรวมถึงกรุงแบกแดดเมืองหลวงของประเทศ ส่งผลให้ท้องฟ้าเหนือกรุงแบกแดดขมุกขมัวไปด้วยฝุ่นละออง หลังถูกพายุทรายพัดถล่มเป็นครั้งที่ เจ็ด ในรอบ หนึ่ง เดือน โฆษกกระทรวงสาธารณสุขอิรักระบุว่ามีรายงานพบผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์แล้วอย่างน้อยหนึ่งคน และมีผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล จากปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจอีกมากกว่า ห้าพัน คน ในจำนวนนี้ส่วนใหญ่มีอาการเล็กน้อยถึงปานกลาง ช่วงหลายปีที่ผ่านมาอิรักเผชิญกับพายุทรายบ่อยครั้งมากขึ้น เนื่องจากภาวะแห้งแล้ง และการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ